เบิ่งคุณพหัสไปยามตุ้มกบมา ได้บ่ล่ะ ได้บ่ ไปไสมา
ยามตุ้มกบ
ไปยามตุ้มกบ
ใส่ไปสองหลังเลยนี่
ฮะ
ใส่ไปสองหลังนึง
ใส่ไว้สองหลัง
เข้าหลังละโต
ป๊าด
เพราะว่าเฮาบ่ได้เอานี่ถุงยางไปไหม
บ่
ถุงยางบ่เห็น ก็เลยเอามาเอานี่ไปใส่เอา
ใส่สองหลังนะ
แม่น หลังละโต มันเข้าหลังละโต
ได้หลังละโต โตบักใหญ่ๆ ดูสิ ป๊าด พุ้นน่ะ
ใหญ่มากเลยเด้ ดูนี่
ต้นๆ เลยพุ้นน่ะ
เออ
ไปยามมาเมื่อกี้นี่ ป๊าด เอ็ดเป็ดอาดปาด ก็มาใหญ่คักแท้
กบนาของแท้นะครับ
ของแท้บ่จกตาเด้อ
ของแท้เด้อครับ
คุณคนหาอยู่หากินมานี่ดูหน้าตาก็หล่ออยู่เด้ล่ะ
ใหญ่มากเลยนะ หล่ออยู่แล้วไม่ต้องพูดเลย เออ
เออ ได้กบตัวบักใหญ่ มื้อเที่ยงข้อยก็เอาไปให้อัน
เนี่ยผู้บุญ เขียวหายไปอันนึงวะ
เอาจิฮู้นำเจ้าของ เจ้าของเป็นคนใส่อยู่
อันนึงไปให้กรุงเทพฯ แล้วอีกอันนึง
อันนึงใส่กบฝากไปให้น้องสาวอยู่กรุงเทพฯ ได้รับระบุ บ่ได้โทรถาม
ยายกองก็ยังไป
ข้อยใส่ถุงไปของยายกอง
หาบ่พอ
พุ้นน่ะลูกชิ้นมา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันสิโดดใส่ได้น่ะ
เออ นี่นี่ลืม
เฮ้ย เงือดหลาย
ลืม โอ้ย
นะคะ หาอยู่หากินมานคือเก่า สองโต เอฟเอฟ
สองตัวใหญ่ๆ เลย
เอฟเอฟเลย ใหญ่มาก
เมื่อวานใส่สี่หลังได้
ได้ตัวเดียว มื้อนี้ใส่สองหลัง
สองหลัง
ได้สองโต
ได้สองโตมื้อเช้ายามไม่มื้อเช้าเนี่ยมากูมานี่นี่
บักใหญ่ นั่นบ่
แม่น มื้อเช้ายามไม่
ยังอีกหลังเดียว
อีกสองหลังตัว
บ่
มื้อยังใส่ เอาอันนี้ไปใส่มัน
บ่ อ๋อ
ลืมมา โอเค มีในบอก
โอเค หมานคือเก่า สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 ตุลาคม 2568 แล้วนะคะ เมื่อวานนี้เป็นจังใดกันแน่ มีผู้หมานบ่ ลาวพัฒนา แม่เพ็ญกะบ่หมานคือเก่านะคะ FC อ่ะ มื้อนี้เฮามาสู้กันต่อกับแนวทางฮานอยเนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพเขาฝากมาเนาะ แล้วก็จะมีของแม่ลิ้วพารวย หมอดูเลขเด็ด อาจารย์ไสวและพ่อเกรียงนะคะ อยู่ในคลิปนี้มีหกสำนักด้วยกันเนาะ มีทั้งฮานอยรวมและฮานอยแยกนะคะ เข้ามาแล้วฝากเบิ่งให้จบคลิปเนาะค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญเด้อค่ะ <coughs> มาค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยกันก่อนนะคะ สำหรับผลเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออก 739 ล่างออก 33 นะคะ ส่วนผลฮานอยปกติบนออก 640 ล่างออก 78 และฮานอย VIP บนออก 984 ล่างออก 05 นะคะ มีเอฟซีว่าบางคนว่าคือเสียงเบาแท้ คือเสียงเป็นจั่งซั้น เสียงแหบ บ่ได้ยินคัก บ่ได้ยินชัด กะแม่เพ็ญเป็นหวัดนะคะ บ่ค่อยสบายนะคะ มันกะบางเทื่อมันกะชัดแหน่ บางเทื่อมันกะแหบแหน่นะคะ ให้โฟกัสที่ตัวเลขเอาเด้อค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้เนาะ วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 9 มา 7 มา จับคู่บ่เข้านะคะ ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูดตัวเดียวนะคะ ก็คือ 7 มานะคะ จับคู่ให้เข้าที่ 87 เนาะ เลขออก 78 ล่าง นอยปกติเข้าหนึ่งฮานอย ของพ่อหมอดูเลขเด็ดวิ่งรูดเด่นที่ 4 กับ 5 มาทั้งสองตัวนะคะ จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือ 48 เลขออก 84 บนของฮานอย VIP หนึ่งฮานอยเนาะ ส่วนของพ่อเกรียง วิ่งรูดมาสองตัวนะคะ 5 มา จับคู่บ่เข้าเนาะ 5 7 มาก็จับคู่บ่เข้านะคะ 7 เนาะ ตาปากน้ำโพฮานอยรวมวิ่งรูด 0 กับ 3 0 มา 3 มานะคะ จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยเนาะ ให้มา 50 เลขออก 05 ล่างของฮานอย VIP หนึ่งฮานอย ส่วนฮานอยแยกของตานะคะ วิ่งรูดเข้าสองฮานอยก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ให้ 38 เลขออก 39 เนาะ กับ 33 บนล่างนะคะ ของเขาฝากมาหลุดอีกแล้วนะคะ หลุดทั้งสามฮานอยเลยเนาะค่ะ ออกสลับกันนะคะ อ่ะ เอามาเอาตัวเลขแนวทางของวันนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับฮานอยแยกวันนี้ของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษตาให้รูดที่ 5 กับ 8 นะคะ จับคู่ชุดสองตัวมี 52 55 82 85 สามตัวบน 585 แล้วก็ 852 ส่วนฮานอยปกติวันนี้ให้รูดที่ 9 กับ 2 จับคู่ชุดสองตัว 98 99 28 29 สามตัวบน 921 แล้วก็ 298 นะคะ แล้วก็มาต่อที่ฮานอย VIP ให้รูดที่ 6 กับ 9 บนล่าง ชุดสองตัวมี 69 62 99 92 ชุดสามตัวบน 692 แล้วก็ 969 นะคะ ตาปากน้ำโพวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานของตาวิ่งรูดก็เข้าสองฮานอยนะคะ ก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP เนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า มื้อนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดนอยพิเศษเด่นที่ 5 กับ 8 นอยปกติวิ่งรูดเด่นที่ 9 กับ 2 นอย VIP วิ่งรูดเด่นที่ 6 กับ 9 นะคะ มาเอาฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้ นอยพิเศษให้รูดที่ 4 กับ 5 บนล่าง ชุด 2 ตัวก็จะเป็น 48 49 58 59 3 ตัวบน 459 กับ 548 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 9 กับ 0 ชุด 2 ตัวมี 90 91 00 01 3 ตัวบน 901 แล้วก็ 090 และฮานอย VIP ให้รูดที่ 3 กับ 4 บนล่าง ชุด 2 ตัว 38 39 48 49 3 ตัวบนให้ 349 กับ 438 นะ <coughs> เมื่อวานนี้หลุดนะคะ สองมื้อแล้วเนาะ หลุดแบบนี้เนาะ วิ่งรูดบ่มาทั้งสามฮานอยเลย มื้อนี้มาดูกันใหม่ มาเบิ่งกันใหม่ว่าจะเป็นจั่งใด แต่ว่าก็ขอให้เข้าให้แตกสามตัวเด้อเนาะ วันนี้ให้นอยพิเศษมาเด่นที่ 4 กับ 5 เนาะ วิ่งรูดค่ะ ส่วนนอยปกติให้เด่นที่ 9 กับ 0 นอย VIP ให้เด่นที่ 3 กับ 4 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมาเนาะ โอเคนะคะ ได้แล้วไปต่อค่ะ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมนะคะ อันนี้เป็นฮานอยรวมของตา วิ่งรูดบนล่างมา 9 กับ 2 ชุด 2 ตัวมี 91 95 96 99 21 25 26 และ 29 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของตาวิ่งรูดเด่นที่ 0 กับ 3 มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 5005 มานอย VIP นะคะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 9 กับ 2 บนล่าง ชุด 2 ตัว 91 95 96 99 21 25 26 และ 29 นะคะ มาต่อที่ของพ่อเกรียง ส่วนของพ่อเกรียงวันนี้วิ่งรูดเด่นมาที่ 2 3 4 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัว 82 83 84 92 93 94 แล้วก็ชุดกัน 62 และ 63 นะคะ ส่วนเมื่อวานของพ่อจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ วิ่งรูดมาที่ 5 กับ 7 2 ตัว ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 2 3 4 ชุดเน้น 2 ตัว 82 83 84 92 93 94 ส่วนชุดกัน 62 กับ 63 เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ไสว วันนี้ฮานอยวิ่งตัวเดียวบนล่าง 3 ฮานอยก็คือเด่น 6 นะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่าง 60 61 63 69 ชุด 3 ตัวบน 865 962 นะคะ ชุดกัน 3 ตัวบนเนาะ แล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะค่ะ ของอาจารย์ไสวให้วิ่งรูดที่ 7 เม็ดเดียว 7 มานะคะ มาน้อยปกติเนาะ จับคู่เข้าที่ 87 78 ล่างนะคะ วันนี้ให้วิ่งรูดเด่น 6 เม็ดเดียว ชุด 2 ตัว 60 61 63 และ 69 ชุดกัน 3 ตัวบน 865 และ 962 ตัดเล่นด้วยเนาะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 7 กับ 6 นะคะ ชุดเน้น 2 ตัว 42 45 47 52 62 ชุดรอง 46 56 57 67 และ 78 นะคะ ของแม่ลิ้วพารวยค่ะวันนี้ ส่วนเมื่อวานนะคะ ก็ให้วิ่งรูดบนล่างมาทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้าเนาะ มื้อนี้ก็ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 กับ 6 ชุดเน้น 2 ตัว 42 45 47 52 62 ชุดกัน 46 56 57 67 78 เบอร์โทรติดต่อหาแม่ลิ้วนะคะ เพื่อดูดวงก็ติดต่อได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะ 0804392186 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้หรือยังคะ มาปิดคลิปด้วยของพ่อหมอดูเลขเด็ดกันนะคะ ในคลิปนี้ พ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 กับ 9 นะคะ จับคู่ชุด 2 ตัว <coughs> มี 38 48 58 93 94 95 นะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0846375116 เนาะ ส่วนเมื่อวานของพ่อหมอดูเลขเด็ดวิ่งรูด 4 กับ 5 นะคะ ก็มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าหนึ่งฮานอย 48 เลขออก 84 บนของฮานอย VIP หนึ่งฮานอย สำหรับวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 กับ 9 ชุด 2 ตัว 38 48 58 93 94 95 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ส่วนของสี่เซียน แล้วก็ของสุดใจพารวย น้องเพชรนำโชค ติดตามเป็นคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆ คลิปด้วยเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทางเลขติด 3 ตัวของอาจารย์ไสวเนาะ แล้วก็ชุดบนชุดล่างของพ่อเกรียงนะคะ ให้กับ FC ทั้งช่องรัฐบาลไทยนะคะ เป็นคลิปหลังจากนำเสนอฮานอยจบหมดทุกเซียนทุกอาจารย์แล้วเนาะ ก็จะนำเสนอให้ต่อเลยค่ะ วันนี้ขอให้ปังๆ กันทุกท่านทุกคนทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ